ต้นไม้เป็นปอดของโลกเพื่อที่มีส่วนช่วยในการพัฒนาชีวิตและอารยธรรมของเรานั้น ยากที่จะประเมินสูงไปหากไม่มีเราความสามารถในการปรับตัวของพวกมันก็ทำให้จินตนาการตะลึงต้นไม้ยิ่งใหญ่ตระการตาที่สุดสิ่งมีชีวิตและฉันจะบอกคุณเกี่ยวกับสิ่งที่เหลือเชื่อที่สุดของพวกเขาในวันนี้และฉันจะบอกคุณไปเอาชีวิตรอดในทะเลทรายที่ไม่มีฝนเป็นเวลาหลายเดือนต้นไม้ต้องมีความสามารถบางอย่างยักย้ายเหล่านี้เพิ่งปรับตัวนี้พวกมันดูเหมือน ทั้งด้วยเหตุผลบางอย่างพวกนี้คือเบาบับต้นไม้เหล่านี้มีอายุนับพันปีพวกมันรอดมาได้ด้วยความสามารถพิเศษ สอนในการกักเก็บน้ำหลายแสนลิตรไว้ในไม้ฟูของลำต้นหนาของมัน อันที่จริงตรงหน้าคุณคือถังเก็บน้ำจริงๆและความสามารถในการกักเก็บน้ำก็เป็นภัยร้ายให้กับต้นไม้ชนิดนี้ความจริงก็คือมันกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดสัตว์ต่างๆที่เคี้ยวไม้เพื่อดับกระหายโดยเฉพาะช้างที่โดดเด่นในช่วงที่แห้งแล้งฤดูไม้เบาบับเปียกจะกลายเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาไม่ใช่แหล่งน้ำเพียงแหล่งเดียวระหว่างทางไปแอ่งน้ำน้ำจากไม้ช่วยชีวิตพวกเขาได้อย่างแท้จริงแต่ความคิดนี้ไม่ได้ทำให้ต้นไม้รู้สึกดีขึ้นแต่อย่างใดแต่สามารถคุณโทษช้างที่น่าสงสาร ถ้าแม้แต่คนยังเต็มใจเคี้ยวไม้เปียกของต้นไม้เหล่านี้กลางทาง เล่ทรายต้นไม้เหล่านี้เป็นเหมือนโอเอซิสที่ไม่มีพวกมัน โชคดีที่เบาบับไม่รอดพวกมันมีความสามารถที่น่าทึ่งในตัวเองรักษาไม้ที่มีรูปพรุนและปลูกเปลือกใหม่และทำเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็นเวลาหลายศตวรรษผู้คนบนเกาะมาดากัสการ์คิดอย่างรวดเร็วว่าจะใช้คุณสมบัติมหัศจรรย์เหล่านี้ของต้นไม้ได้อย่างไร ความจริงก็คือทางตะวันตกของมาดากัสการ์ภัยแล้งยาวนานมากจน ที่นี่แทบไม่มีต้นไม้ชนิดอื่นใดที่สามารถอยู่รอดได้ต้นเบาบับสามารถมีชีวิตอยู่ได้หลายปีโดยไม่มีฝนแม้แต่หยดเดียวด้วยอากาศอุ่นชื้นที่พัดมาจากมหาสมุทรอินเดียทางตะวันออกของมาดากัสการ์ฝนตกหนักอย่างไรก็ตามภูเขาไม่ยอมให้ฝนนี้เข้ามาทางอาทิตย์ตะวันตกซึ่งเป็นเหตุให้ทะเลทรายขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นที่นี่และภูมิประเทศที่แห้งแล้งนี้ทอดยาวเกือบถึงชายฝั่งตะวันตกห่างออกไปประมาณ สามสิบ กิโลเมตรคือหมู่บ้านอัมตาปัจจุบันมีความแห้งแล้งบางครั้งอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสในที่ร่มไม่มีฝนเป็นเวลา สิบ เดือนทุกวันเป็นการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดแหล่งน้ำที่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างจากที่นี่ หกสิบ กิโลเมตรมีน้ำน้อยมากจนอาหารปรุงด้วยของเหลวแตงโมหรือแตงโมใช่แล้วและพวกเขาก็กำลังจะหมดลงแล้วชาวบ้านสองคนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ความลับของพวกเขาเพื่อความอยู่รอดของต้นเบาบับอันที่จริงเบาบับเป็นเหตุว่าทำไมการดำรงชีวิตของผู้คนในสถานที่เหล่านี้จึงเป็นไปได้โดยทั่วไปเบาบับเรียกว่าต้นไม้แห่งชีวิตสำหรับคนเหล่านี้มันเป็นเส้นชีวิตลำต้นขนาดใหญ่ถือไว้เช่นนี้ปริมาณน้ำปริมาณมากที่มีต้นไม้เพียงไม่กี่ต้นสามารถช่วยให้ ทั้งหมู่บ้านรอดพ้นจากภัยแล้งได้ตลอดทั้งปี ความจริงก็คืออย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าต้นเบาบับมีความสามารถพิเศษ ในการเอาตัวรอดจากบาดแผลที่ลึกมาก ต้นไม้ต้นนี้มีความยืดหยุ่นอย่างไม่น่าเชื่อนี้ให้เจาะลำต้นอ่อนๆออกมาจากด้านในเพื่อสร้างแหล่งกักเก็บน้ำ ซึ่งในกรณีนี้ต้นไม้จะไม่ตายเพียงแต่เปลือกด้านในจะงอกขึ้นภายในเวลา หก เดือนก็กันน้ำได้กลายเป็นมหากินได้ดีหรือทั้งมีชีวิตขุดผู้หญิงต้องใช้เวลามากกว่า สอง สัปดาห์นี้เป็นงานหนัก ควรขุดเฉพาะในฤดูแล้งเท่านั้น การเลือกช่วงเวลาขุดที่เหมาะสมก็สำคัญมาก แต่ก็ต้องเลือกบาบาให้เหมาะสมด้วยไม่เช่นนั้นมันอาจเน่าแล้วตายใน ฤดูฝนบาบาซาวาทั้งหมดไม่สามารถสัมผัสกับลักษณะของใบไม้ได้อีกต่อไปแล้ว ยังบอกเราว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในการขุดเบาบับทุกคนในหมู่บ้านรู้เรื่องงอนี้แม้กระทั่งเด็กๆ และมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญยอมากที่ต้องสังเกตคือ หลังจากขุดเบาบับแล้วรออย่างน้อยหกเดือน จึงจะเติมน้ำไม่เช่นนั้นจะเกิดภัยพิบัติเขาโตองเพชิยอกับความตายผู้คน มาเติมน้ำให้กับต้นไม้ในช่วงฤดูฝนอันสั้นอ่างเก็บน้ำที่มีชีวิตนี้ สามารถกักเก็บน้ำได้หลายพันลิตร และเบาบับก็ไม่เน่าเปื่อยแม้จะผ่านการใช้งานมาหลายทศวรรษถือเป็นปรากฏการณ์พิเศษ ในโลกของพืชคราวนี้ ห่อภัยแล้งยาวนานจนต้นไม้ว่างเปล่าอยู่แล้ว ไม่น้อยถังต้องการการบำรุงรักษาจำเป็นต้องตัดไม้ที่กำลังเติบโตเป็นระยะไม่เช่นนั้น ปริมาตรของถังจะลดลงแม้ว่าน้ำในถังนี้จะแห้งไปแล้ว แต่ชาวบ้านเหล่านี้ได้รับมรดกอีกเจ็ดรายการจากบรรพบุรุษของพวกเขาเหลือน้ำเพียงอันเดียว พวกเขาพยายามยืดให้นานที่สุดต้องล้างเดือนละครั้งห้ามซักผ้าและทำอาหารใกล้ต้นไม้ด้วยเพื่อไม่ให้ใช้น้ำอย่างไม่ระมัดระวังมากกว่าจำเป็นแต่เมื่อต้องลากน้ำจากต้นไม้ไปที่บ้านหลายร้อยเมตร จึงจะใช้อย่างรอบคอบมากขึ้นในแต่ละฤดูกาล ฝนตกผู้คนเก็บน้ำโดยเร็วที่สุดใกล้กับเบาบับแล้ว เทลงในต้นไม้ทั้งหมู่บ้านทำงาน เพราะคุณต้องเติมเบาบับก่อนที่น้ำจะระเหย และสิ่งนี้เกิดขึ้นเร็วมากในต้นเบาบับเก่าหลายต้นมีแกนกลวงปรากฏด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องมีส่วนร่วมของผู้คนมีหลายทฤษฎีมีเหตุผลหลายประการสำหรับกระบวนการนี้ที่มีสถานที่มากมายภายในซึ่งไม่เพียงแต่สัตว์ต่างๆเท่านั้นแต่ผู้คนยังพบบ้านของพวกเขาที่นี่เบลแบบแบบกลวงถูกใช้เป็นร้านค้าโกดังห้องใต้ดิน ที่ฝังศพ และแม้แต่ร้านกาแฟในแอฟริกาใต้ จนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้ภายในเบโอแบบ ที่เก่าแก่มากแห่งหนึ่งมีบาร์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากทุกปีมีผู้คนมากกว่า เจ็ดพัน คนมาดูสถานประกอบการที่ไม่ธรรมดานี้ โดยวิธีการเบโอแบบคือหนึ่งในต้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกยังไง ก็เป็นในปี สองร้อย ต้นไม้เก่าพังทำลายบาร์มีตำนานเล่าว่าต้นเบาบับกลวงถูกใช้เป็นคุกเช่าชั่วคราวระหว่างทางไปเมืองสามารถยังใช้เลี้ยงทาสได้ชั่วคราว เนื่องจากเบาบับมักจะเติบโตโดยที่เส้นทางการค้าทาสเคยโกหกเบาบับด้วยความสามารถ ในการเอาชีวิตรอด ในทะเลทรายทำให้สัตว์หลายชนิด และคนนับหมื่นอาศัยอยู่ที่นี่ได้แต่มีต้นไม้หลายต้นที่เลือกกลยุทธ์ ในการเอาชีวิตรอดในทะเลทรายที่แตกต่าง จากเบาบับไม่มีลำต้นกว้างที่เก็บน้ำได้ปริมาณมาก แต่มีอย่างอื่น ในทะเลทรายบนโซโคทราเกาะที่ห่างไกลในทะเลอาหรับฤดูแล้งคือโหดร้ายอย่างไรก็ตามต้นไม้ประหลาดต้นนี้สามารถอยู่รอดได้กุญแจสำคัญในการอยู่รอดในทะเลทรายในรูปแบบที่ไม่ธรรมดาคือเดรซินเดรซินต้นไม้เหล่านี้เติบโตบนยอดเขาซึ่งมีดินที่ยากจนมากแต่มีน้ำค้างยามเช้าที่หายากทดแทนได้ดีปกคลุมพื้นดินหยดควบแน่นบนใบหนาทึบขนาดใหญ่ของเหลวไหลลงมากลางลำต้นแล้วน้ำที่นี่มีค่าเกินกว่าจะสูญเสียแม้แต่หยดเดียวแต่หยดที่ต่อ ตรงสู่พื้นโลกไม่ได้สูญเสียมงกุฎหนาแน่นที่แผ่กระจายไปจนหมดของต้นไม้ทำหน้าที่เหมือนร่มให้ร่มเงาพอให้น้ำซึมลงไปในทรายนอกจากนี้มงกุฎ ยังให้ร่มเงาแก่รากที่อยู่เกือบผิวดินในทะเลปลายแห่งนี้อีกด้วยมีต้นไม้อีกต้นหนึ่งเติบโตมีลักษณะคล้ายเบาบับรุ่นจิ๋วมีลำต้นชวนชมเช่นเดียวกับเบาบับมันกักเก็บน้ำได้มากเพื่อความอยู่รอดจนกระทั่งฝนมาถึงต้นไม้แข็งมากจนเติบโตบนโขดหินเปลือยแต่มีทะเลทรายที่ไม่มีอยู่จริงต้นไม้เป็นไปไม่ได้ โดยหลักการแล้วเช่นหากทะเลทรายนี้ประกอบด้วยเนินทรายขนาดใหญ่เช่นตะกลาหมาการทางตอนเหนือของประเทศจีน เป็นภูมิประเทศที่เป็นทรายที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอุณหภูมิจะเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงและที่สำคัญแทบไม่มีฝนตกเลยโดยหลักการแล้วผู้ที่มีสามัญสำนึกขั้นพื้นฐานจะกล่าวว่าต้นไม้ไม่สามารถอยู่รอดได้ในสภาพเช่นนั้นอย่างไรก็ตามมอธรรมชาติพร้อมที่จะเดิมพันว่าต้นปอกปลาฟราดฟราเติบโตที่นี่บนเนินทราย และไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ที่นี่สบายมากที่นี่ต้นไม้บางต้นอายุพันกว่าปีก็อยู่ในสภาพเช่นนี้ความจริงก็คือธรรมชาติหาย ห่อรางวัลแก่ต้นไม้เหล่านี้ด้วยรากที่ยาวจนน่ามหัศจรรย์กักเก็บน้ำ และยังเชื่อมต้นไม้ข้างเคียงให้เป็นโครงข่ายร่วมกัน ดังนั้นหากมีใครของต้นไม้ได้รับน้ำคนอื่นๆ ก็สามารถแบ่งปันได้แต่ต้นไม้บางต้นมีสภาพความเป็นอยู่ที่รุนแรงยิ่งกว่าในทะเลทรายใดๆตรงหน้าคุณภาพที่ผิดปกติอย่างมากต้นไม้ที่เติบโตกลางทะเลตามกฎของชีววิทยาทั้งหมดน้ำเค็มน่าจะฆ่ามันไปนานแล้วแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างมันไม่สามารถฆ่ามันได้ต้นโกงกางต้นนี้พลิบานอย่างเงียบๆเป็นไปได้อย่างไรที่พืชชนิดนี้มีความสามารถที่น่าสนใจเมื่อกระแสน้ำ เริ่มลดลงรากของต้นโกงกางที่ปกคลุมไปด้วยการเจริญเติบโตที่กระปงกระเปารูขุมขนที่ล้อมรอบจะดักจับอากาศในการเจริญเติบโตเหล่านี้เอง เมื่อน้ำท่วมรากอีกครั้งการเจริญเติบโตเหล่านี้เริ่มปล่อยให้น้ำเข้าไปในพืชแต่กรองเกลือที่มีอยู่ออก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกลือที่เหลือจะสะสมในใบที่ไม่จำเป็นหลายใบที่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วจึงร่วงหล่นเป็นเพียงวิธีแก้ปัญหาที่ยอดเยี่ยมมหาอำนาจแห่งแต้นกลางๆดังกล่าวได้นำไปสู่ความจริงที่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปป่าชายเลนขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นตามชายฝั่งมาสุมหารไม่น่าเชื่อแต่ป่าทั้งหมดนี้จมอยู่ใต้น้ำทุกวันในช่วงน้ำขึ้นแล้วระบายน้ำในช่วงน้ำลงในสถานที่เหล่านี้น้ำในมหาสมุทรในช่วงน้ำขึ้นจะแทรกซึมเข้าไปในแผ่นดินหลายกิโลเมตร ต้นโกงกางใช้เวลาวิวัฒนาการหลายล้านปีในการปรับตัวไม่เหมือนต้นไม้ชนิดอื่นในโลกที่จะรอดพ้นจากที่นี่ได้ป่าที่ไม่ธรรมดาก่อให้เกิดสิ่งแปลกประหลาดอย่างยิ่งต่อหน้าของคุณคือต้นโกงกางริโซลำต้นของมันไม่ถึงดินแต่มีรากขนาดยักษ์ย้ายเป็นเครือข่ายคอยพยุงต้นไม้ ไว้ในโคลนที่อ่อนนุ่มและมีใบในช่วงน้ำขึ้นในป่ามีปลาจำนวนมากว่ายเข้ามาแต่หลายๆตัวก็ขี้เกียจเกินไปให้เป็นแบบนี้ทุกครั้งเวลาน้ำลงเขาก็ทำอะไรสักอย่างออกมาจากรากของลำต้นบางส่วนมีอุโมงค์เกิดขึ้นจากหอยทะเลชนิดพิเศษเมื่อระดับน้ำลดลงปลาว่ายเข้าไปในรูเหล่านี้ น้ำลดอย่างต่อเนื่องรากและลำต้นของต้นไม้สิ้นสุดลงขึ้นบนดินแห้งแต่ปลาจะปลอดภัยในทางเดินที่เต็มไปด้วยน้ำภายในต้นไม้ใช่มีต้นไม้ในนั้นที่ปลาอาศัยอยู่อย่างน่าอัศจรรย์แต่ถ้าคุณคิดว่าชีวิตในต้นไม้นั้นไร้กังวลก็ไม่เป็นนอเช่นนั้นเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงก่อนน้ำจะดับลงและน้ำในต้นไม้ก็น้อยลงดังนั้นปลาบู่เหล่านี้ จึงว่ายน้ำต่อไปในเขาวงกตอย่างไรก็ตามแม้แต่ที่นี่บนต้นไม้ก็มีผู้ล่าที่ล่าปลาเหล่านี้นี่คือปลา ลาหมึกจิ๋วและเขาอดทนรอนี่คือนักล่าที่มีประสบการณ์แต่เขาก็ไม่ได้โชคดีเสมอไปในขณะที่ปลาพยายามซ่อนตัวจากปลาหมึกยักษ์ย้ายในความมืดน้ำในต้นไม้ยังคงหมดลงสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่ขึ้นอยู่กับกระแสน้ำกำลังรอการกลับมาของเขาหลังจากไม่กี่ชั่วโมงเขาก็มาถึงในที่สุดน้ำก็ท่วมป่าชายเลนและไหลลงสู่อุโมงค์ที่มีลำต้นปลาบูตัวเล็กๆเริ่มเคลื่อนย้ายปลาตัวเล็กๆที่ไม่หยุดยั้งเหล่านี้มีชีวิตรอดโดยไม่มีน้ำเป็นเวลาหกชั่วโมงพวกมันออกจากเขาวงกตที่ปลอดภัยเพื่อกินแพลงก์ตอนขนาดเล็กที่น้ำทะเลนำเข้ามานอกจากปลาและปลาหมึกยักษ์ย้ายแอร์ ล้วนหนอนเทเรดียังชอบอาศัยอยู่ในต้นกงกลางแม้ว่าสิ่งเหล่านี้ จะไม่ใช่หนอนแต่เป็นหอยชนิดนี้พวกมันสร้างทางผ่านด้วยความช่วยเหลือของเปลือกหอยดัดแปลงและเติบโตได้ยาวถึงหนึ่งเมตรต้องขอบคุณสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ที่พวกมันว่ายเข้าไปต้นไม้เหล่านี้ปลาหนอนเหล่านี้กลายเป็นอาหารอันโอชะอย่างแท้จริงและผู้คนค้นหาพวกมันเข้าไปในป่าชายเลนมองหาลำต้นที่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เจาะแล้วจึงสับหอยในนั้นบางส่วนถึงกับกินดิบพบว่าป่าชายเลนที่ทีเดนี้อาศัยอยู่นั้นยากมากคุณต้องเป็นผู้แสวงหาที่มีประสบการณ์บางครั้งนักล่าก็โชคดีแหละ พัสดุกับแจ็คพอตจริงต้นไม้กลายเป็นหนอนล้นเพื่อความสุขของคนในท้องถิ่นที่โยนงานฉลองทันที เมื่อตัดต้นไม้หนอนจะตายทันทีเนื่องจากอากาศทำลายล้างก่อนบริโภคคุณต้องฉีกหัวออกบางครั้งพวกมันพบยักษ์จริงๆในลำต้นคุณไม่สามารถกลืนพวกมันทั้งหมดได้มันเป็นไส้กรอกที่มีชีวิตแต่ภายในต้นไม้คุณสามารถพบสิ่งที่น่าสนใจมากขึ้นได้เกือบทุกส่วนของโลกในขณะที่เดินอยู่ในธรรมชาติคุณสามารถบังเอิญไปพบกับภาพที่ไม่ธรรมดานี้ต้นไม้ดังกล่าวเรียกว่าไฟปีศาจไฟที่โหมกระหน่ำอยู่ในนั้นและมันสามารถเผาไหม้ได้เช่นนี้เป็นเวลาหลายวันเช่น ปรากฏการณ์ในธรรมชาติไม่ใช่เรื่องแปลกเลยคนไม่เอามือแต่สิ่งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากกระบวนการทางธรรมชาติปรากฏการณ์นั้น ทั้งน่าหลงใหลและน่ากลัวสาเหตุของปรากฏการณ์นี้ก็คือฟ้าผ่าที่ฟาดใส่ลำต้นที่แห้งและเป็นโพรงเป็นผลให้ต้นไม้เริ่มถูกไฟไหม้จากด้านในและด้านนอกเป็นเวลานานโดยไม่ได้รับอันตรายภายในลำต้นกลวงมักเกิดกระแสลมที่ดีและไฟลามในแนวตั้งแต่ภาพที่ตรงกันข้ามก็เกิดขึ้นเมื่อน้ำไหลจากต้นไม้ภาพเหล่านี้ถ่ายทำในมอนเตเนโกรชาวบ้านเรียกต้นไม้นี้ว่าน้ำมาสามสิบปีแล้วน้ำพุจากต้นหม่อนต้นนี้เป็นระยะระยะคำอธิบายเร่อ มาปะทุคำอธิบายง่ายๆ นี่คือพื้นที่ภูเขามีน้ำพุใต้ดินมากมาย พอฝนตกความดันก็เพิ่มขึ้นน้ำก็ไหลไปตามลำต้นกลวงๆบางทีก็มีต้นไม้มีเลือดไหลออกมาก็ไม่ใช่เลือดแน่นอนนี่คือสีของน้ำอย่างต้นไม้แต่มันดูคล้ายกับเลือดที่น่าขนลุกจนคุ้มที่จะหักกิ่งไม้และต้นไม้ก็ดูเหมือนจะมีเลือดไหลบนโลกของเรามีต้นไม้หลายชนิดที่มีน้ำนมสีนี้รวมถึงมังกรดราเคน่าที่ฉันพูดถึงก่อนหน้านี้น้ำยางสีแดงนี้ของต้นไม้ถูกนำมาใช้เป็นสีย้อมในสมัยกรีกโบราณและโรมโบราณและแม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังใช้ในงานหัตถกรรมพื้นบ้านอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ น้ำหอมและเครื่องสำอางและยังนิยมใช้น้ำคั้นนี้ในการแพทย์พื้นบ้านด้วยแต่ก็มีต้นไม้ที่น้ำนมที่มีคุณค่ามากกว่าไหลออกมาและผู้คนสกัดมันออกมาเพื่อจุดประสงค์เดียวกับที่พวกเขาสกัดต้นนมวัวธรรมดาเหมือนกับตัวแทนมัลเบอรี่อื่นๆมากมายที่หลั่งน้ำน้ำนมแตกต่างจากน้ำน้ำนมของพืชอื่นๆมันไม่เป็นพิษแต่ค่อนข้าง กินได้และอร่อยไม่เหมือนนมจริงน้ำนมจากต้นนมมีความหนืดข้นกว่าและมีกลิ่นบัลซามิก และหลังจากสัมผัสกับอากาศมันจะข้นขึ้นและกลายเป็นเหมือนชีสหรือคอเทจชีสนมนี้ไม่เน่าเสียภายในหนึ่งสัปดาห์แม้ ในภูมิอากาศเขตร้อนผสมได้ดีกับน้ำในสัดส่วนใดๆโดยไม่จับตัวเป็นก้อนประชากรในท้องถิ่นนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายเป็นอาหารแทนนมวัวเมื่อต้มแล้วจะมีขี้ผึ้งออกมาบนพื้นผิวซึ่งใช้ทำเทียนและหมากฝรั่งแต่ไม่ใช่ต้นนมใดๆคุณสามารถดื่มน้ำนมจากสายพันธุ์อื่นๆได้หลายชนิดไม่เหมาะกับการบริโภคอาหารไม่น้อยมันยังขุดอยู่ทำไมเชื่อย หากแต่ยางทำมาจากมันหรือค่อนข้างยางแล้วแปรรูปเป็นยางยางธรรมชาติมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ทำยางรถยนต์สินค้าทั้งหมดนี้ทำจากยางธรรมชาติและก่อนที่จะมีการประดิษฐ์ยางสังเคราะห์โดยทั่วไปยางทั้งหมดันในโลกที่ทำจากยางชนิดนี้น้ำนมที่เราถูกส่งไปยังป่าที่นี่พืชทุกต้นถูกบังคับให้ต่อสู้เพื่อที่ที่มีแสงแดดส่องถึงเนื่องจากเนื่องจากมีพืชพันธุ์หนาแน่นเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ไปถึงพื้นดินดังนั้นพืชเตี้ยๆจึงไม่ได้รับแสงแดดซึ่งจำเป็นสำหรับชีวิตของพวกเขาการแข่งขันที่นี่คือดุร้ายเมื่อสามร้อยปีที่แล้วต้นไม้ต้นนี้ฮูราเริ่มแสวงหา หาแสงสว่างทุกวันมันดูดซับน้ำและแสงแดดที่จำเป็นในการเติบโตเป็นยักษ์ย้ายและสำเร็จภารกิจที่จำเป็นสำหรับการอยู่รอดของต้นไม้ใดๆได้สำเร็จกล่าวคือการขึ้นเหนือพลบค่ำของเบื้องล่างชั้นของป่าตอนนี้มันถูกอาบด้วยยแสงตะวันและสิ่งนี้นำไปสู่บางสิ่งอะไรคือความสำเร็จอันน่าอัศจรรย์ของต้นไม้ต้นนี้ที่คนอื่นๆใช้ประโยชน์จากตอนนี้มีพืชต่างๆนับพันเติบโตบนกิ่งก้านของมันสิ่งเหล่านี้เป็นประเภทเฟิร์นกล้วยไหม และมะเดื่อต้นเดียวเป็นพันๆต้นพืชเหล่านี้ได้ชิงไหวชิงพริบกับระบบ และดำเนินชีวิตตามหลักการถ้าชนะไม่ได้ ก็ใช้ผู้ที่ทำได้สิ่งนี้เกิดขึ้นทั่วป่านับล้าน อายุหลายปีวิวัฒนาการเป็นสิ่งที่ยุ่งยาก ต้นไม้ที่เติบโตบนต้นไม้ ยังกลายเป็นบ้านสำหรับสัตว์ต่างๆ กบตัวนี้ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ลากลูกไว้บนหลังเป็นลูกออสสำหรับเธอต้นไม้ต้นนี้คือเอเวอเรสต์ตัวจริง อุ้งเท้าของกบเหล่านี้เกาะติดกับลำต้น แต่ความผิดพลาดครั้งหนึ่งอาจเป็นครั้งสุดท้ายบนต้นไม้เพื่อนบ้านของเธอกำลังรอเธออยู่มีสัตว์ตัวเล็กๆ มากกว่า ห้าพัน ตัวอาศัยอยู่บนต้นไม้กบรู้ดีว่า ในพืชชนิดหนึ่งที่เติบโตบนต้นไม้ต้นไม้ ได้แก่โบรมิเลียดามีน้ำอยู่ข้างใน ซึ่งทำให้เป็นเรือนเพาะชำในอุดมคติ และระดับความสูงเหนือพื้นดิน ช่วยปกป้องจากสัตว์นักล่าบนบกกบจะออกจากลูกออสแล้วไล่ตามคนอื่นๆ โดยที่มันต้องการพาทุกคนไปยังเรือนเพาะชำของตัวเอง ด้วยสระว่ายน้ำของตัวเองกบคอยตรวจดูลูกของมันในแต่ละต้น และนำอาหารมาให้พวกมันในรูปแบบที่ไม่ได้รับการปฏิสนธิ และอื่นๆ จนกระทั่งพวกมันเติบโตและกลายร่างเป็นกบกบหลายสายพันธุ์ยังคงอยู่ทั้งชีวิต ในบ่อโบรมิเลียดบนต้นไม้เหล่านี้ ที่นี่พวกเขามีทุกสิ่งที่ต้องการที่พักพิงอาหารและน้ำชีวิตเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จ แต่มีปัญหาเดียวคือมีลิงสายพันธุ์หนึ่งที่คิดว่าเนื้อสดมักจะพบได้ในพืชเหล่านี้ และตอนนี้พวกเขาก็เริ่มที่จะตรวจสอบดอกบัวเหล่านี้ออกตามหากแต่ความเสี่ยงต่อชีวิตของกบที่อาศัยอยู่ในซับโบรมิเลียดไม่ได้จบลงที่ลิงเพียงลำพังฝนตกในป่าเป็นประจำ และไม่อนุญาตให้สกบแห้งนี่คือเป็นพรแต่บางครั้งก็มีสิ่งดีๆมากเกินไปเมื่อน้ำทำให้ใบและเปลือกไม้ ชุ่มน้ำต้นไม้โบราณหนักขึ้นฝนที่ตกลงมาชะล้างชั้นบนสุดของดินต้นไม้ อายุหลายศตวรรษทนฝนที่ตกหนัก ได้จนกระทั่งวันหนึ่งยักษ์ย้ายตนนี้ล้มลงทำลายล้างระบบนิเวศทั้งหมดที่อาศัยอยู่ บนนั้นเมื่อต้นไม้ขนาดนี้ล้มลงจะมีช่องว่างปรากฏขึ้นใกล้หลังคาสีเขียวของป่าและสิ่งนี้ไม่ได้สังเกต เลยลองงอนึกภาพพงทั้งหมด ที่นี่อยู่ในเงามืดมานานหลายศตวรรษแล้ว ทันใดนั้นมันก็สว่างไสวด้วยแสงสว่างและนี่หมายถึงการเริ่มต้นการแข่งขันครั้งใหม่ ด้วยความพยายามที่จะครอบครองพื้นที่ว่างนี้ภายใต้ดวงอาทิตย์ รออยู่บนปีกองเมล็ดพืชเริ่มงอกทุกคนพยายามที่จะแซงกันไม้เลื้อยเริ่มอย่างรวดเร็ว และรัดคอต้นกล้าอื่น ทันทีในไม่ช้ายักษ์ย้ายที่ร่วงหล่น ก็ถูกปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์อ่อนๆความว่างเปล่าถูกเติมเต็ม และกลายเป็นที่โล่งอันหรูหรา รายอย่างไรก็ตามนอกจากฝนเขตร้อนแล้วสิ่งอื่นๆ ยังคุกคามต้นไม้ยักษ์ย้ายอีกด้วยประเด็นคือไม่ใช่พืชทั้งหมด ที่เติบโตพวกมันไม่เป็นอันตรายและสงบสุข และตอนนี้เมล็ดของหนึ่งในนั้น พร้อมทั้งอุจจาระ สัตว์ถูกนำไปที่กิ่งก้านของพืชชนิดนี้ต้องการสารอาหารมากกว่าที่มันต้องการ สามารถพบได้บนต้นไม้ดังนั้น จึงเริ่มที่จะทำอะไรแปลกๆ ในขณะที่ต้นไม้ส่วนใหญ่โตขึ้นเข้าหาแสงมัน ก็ทำหน้าที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง และรากของมันลงไปในความมืด ลงไปถึงความยาว ห้าสิบ เมตร การสืบเชื้อสายนี้อาจใช้เวลาหลายปี แต่ในที่สุดต้นไม้ก็เริ่มที่จะถึงพื้นในขณะที่ยังไม่เป็นอันตรายต่อ host ที่มันเติบโตแต่ทุกอย่างจะแตกต่างออกไปเมื่อรากของมันสัมผัสพื้น และทะลุผ่านลงดินรับน้ำจากดิน และธาตุอาหารรากหนาขึ้น สัตว์บางชนิดฉวยโอกาสใช้รากบางๆไต่ขึ้นไปเพื่อให้ได้ผล ถ้าไม่มีพวกนี้ลิงตัวนี้ก็คงไม่มีวันกล้าที่จะขึ้นไปสูงขนาดนั้นพลาดครั้งเดียวก็ตายเพราะต้นไม้พวกนี้สูงกว่าตึก ยี่สิบ ชั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปพืชปรสิตก็ดึงรากใหม่ๆ ที่รากสัมผัสมาพันกันมากขึ้น เรื่อยๆ ตอนนี้ชะตากรรมของต้นไม้ยักษ์ย้ายกลายเป็นข้อสรุปมาก่อนมันพบว่าตัวเอง อยู่ในอ้อมกอดที่อันตรายของผู้รัดคอไทคัสหลายปีจะผ่านไปและรากเหล่านี้ จะรัดคอเจ้าของเมื่อมันโตขึ้นไซยังดูดซับน้ำ และสารอาหารส่วนใหญ่ ที่ตั้งใจไว้สำหรับเจ้าของพ่ายแพ้ไม่สามารถเติบโตได้ต้นไม้ยักษ์ย้ายจะตายมันถูกปรสิตของมันฆ่าตาย หลายปีต่อมามีเพียงเศษไม้ที่เน่าเปื่อยเท่านั้น ที่จะเตือนให้นึกถึงการครั้งหนึ่งงอมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งคือไทรัสคอยืนพิงอยู่บนรากของมันยืนอยู่ในสถานที่ของซากของเทเรคาพัสผู้ชนะในการต่อสู้ชั่วนิรันดร์เพื่อพลังงานของดวงอาทิตย์ตอนนี้เขาจะใช้ตำแหน่งของเขาในการสืบพันธุ์ไฟคัสให้ผล ไม้มากมายซึ่งสัตว์จากทั่วทุกมุมโลกฝูงพื้นที่พวกเขากินทุกอย่างที่นี่ในหนึ่งสัปดาห์จากนั้น พร้อมกับมูลของพวกเขาพวกเขาย้ายเมล็ดไทรคัสไปยังต้นไม้อื่น และวงล้อแห่งสังสารวัฏก็เริ่มหมุนผู้รัดคอไฟคัสสร้างภาพที่น่าทึ่งงออย่างแท้จริง ไม่ใช่ทุกคนวันคุณจะดูว่ารากใหญ่ห้อยลงมาจากที่สูง ได้อย่างไรอย่างที่เราทราบต้นไม้ยักษ์ย้ายไม่ของงกระพันแต่ถูกภัยพิบัติทางธรรมชาติและพืชชนิดอื่น ทำลายล้างอย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ภัยคุกคามเพียงอย่างเดียวสัตว์บางชนิด ก็เป็นอันตรายเช่นกันสู่โรงงานแห่งนี้ ใช้เวลา แปดสิบ ล้านปีในการพัฒนาการปัด ป้องกันที่มีประสิทธิภาพนี่คือองคาหนึ่งในพืชที่ได้รับการคุ้มครองสัตว์มาก่อที่สุด ในโลกมีลำต้นสูง และลื่นที่คายน้ำกิ่งพิษออกมาที่ด้านบนสุดเท่านั้น เพราะไม่มีอะไรที่จะแตกความขัดแย้งก็คือนี่คือเหตุผลว่าทำไมสัตว์ถึงฆ่ามัน เพราะความคงกระพันของต้นไม้ จึงเล่นตนร้ายกับมัน ความจริงก็คือนกตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่า เนื่องจากไม่มีผู้ล่าคนใด สามารถปีนต้นไม้นี้ได้หมายความว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการสร้างรังด้วยเหตุนี้ทุกครั้งในช่วงฤดูมรสุมต้นไม้จะดึงดูดนกกิ้งโครงแวววาวหลายร้อยตัวมาทำรังและโดยธรรมชาติแล้ว พวกมันจะถ่ายอุจจาระที่นี่ทุกปีนกจะออกลูกมากกว่ามูลสัตว์สี่ตันสารเคมีที่เป็นพิษในมูลสัตว์ทำให้เกิดพื้นที่ตายอนอบอบต้นไม้รากดูดซับสารพิษ และเคลื่อนตัวไปตามลำต้นไปสู่ใบไม้แต่ละใบส่งผลให้กิ่งก้าน เริ่มร่วงหล่นและเกาะอยู่กับรังแต่สิ่งนี้ไม่ได้หยุดนกที่แยกจากกิ่ง ต้นไม้อาบยาพิษกำลังจะตายอย่างช้าๆมันกลายเป็นเหยื่อของความสำเร็จของมันเองใกล้กับต้นไม้ที่คล้ายกันอีกต้นหนึ่ง ที่ประสบชะตากรรมเดียวกันที่มันตาย และเริ่มสลายตัวแล้วเห็ดจะกินถ้าเรากำลังพูดถึงต้นไม้ยักษ์ย้ายจริงๆแล้ว ไม่มีสิ่งใดเทียบได้กับต้นซีคัวยาแคลิฟอร์เนียอันโด่งดัง เหล่านี้เป็นต้นไม้ทันตัวจริงๆอย่างไม่ต้องสงสัยต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกพวกเขาสามารถสูงถึงกว่า หนึ่งร้อย เมตร และมีน้ำหนักมากถึง ยี่สิบ วันสีน้ำเงินทุกวันพวกมันจะยกขึ้นมาจากน้ำ สองถึงสาม หนึ่งพัน ลิตรตามลำต้นจนถึงความสูงของอาคาร สามสิบ ชั้น ต้นซีโคย่าเติบโตตลอดชีวิตพวกเขาไม่มีข้อจำกัดด้านความสูงตัวอย่างเช่น ต้นซีโคย่าที่สูงที่สุดในโลกในรอบ แปดร้อย ปีของชีวิตสูงถึง หนึ่งร้อยสิบหก ปีเอ็ม ซึ่งสูงกว่าเทพีเสรีภาพ และหนึ่งในสาเหตุหลักว่าทำไมมันเกือบจะหยุดโตก็คือนกหัวขวานที่ทำลายลำต้นที่อยู่ด้านบนสุดนอกจากนี้เมื่อต้นซีโคย่าเอ ติบโตสูงเกินไปการนำน้ำขึ้นมาทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆและใบบนเริ่มแห้งตายสภาพแวดล้อมที่จำกัด การเจริญเติบโตไม่ใช่ตัวต้นไม้เองในสภาพแวดล้อม ในอุดมคติยักย้ายเหล่านี้สามารถมีชีวิตอยู่ได้ตลอดไปต้นไม้บางต้นก็อยู่ได้ความสูงอันน่าทึ่งที่มีอายุ สองพัน ปีดึงดูดนักปีนเขาจำนวนมากและผู้ชื่นชอบกีฬาเอ็กซ์ตรีมบางคนปีนป่ายโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมใดๆยกเว้นเชือกนิรภัยป่าสนเหล่านี้ได้รับพลังงานแสงอาทิตย์ไม่เป็นเวลา สองถึงสาม เดือนต่อปีเหมือนไทก้าแต่เป็นเวลา หก เดือนต้นไม้เหล่านี้จึงเติบโตเร็วกว่าต้นทางตอนเหนือและมีชัก มีวิตอยู่ถึงสิบเท่าเป็นเวลาหลายพันปีที่ขนส่งเราไป ทางตอนใต้ของอังกฤษแม้แต่ต้นไม้ที่แก่กว่าก็เติบโตที่นี่มากกว่าต้นซีโคย่าบ้างมีอายุ สี่พัน ปีและเป็นหนึ่งในต้นยูสายพันธุ์นี้ในแซกบางครั้งทำให้ชาวบ้านตื่นตระหนกพวกเขามีวิธีการผสมเกสร ที่น่ากลัวในวันที่อากาศอบอุ่นในฤดูใบไม้ผลิช่อดอกของต้นไม้ตัวผู้เปิดออกปล่อยเมฆละอองเกสรขนาดใหญ่ออกมา มีขนาดใหญ่มากจนนักดับเพลิงมักได้รับโทรศัพท์เกี่ยวกับข้อกล่าวหาเรื่องไฟป่าในขณะที่ละอองเกสรดอกไม้ก่ออยู่ก็สามารถไปเกาะบนต้นยูเพศมีและให้ปุ๋ยแก่ต้นยูได้เรากลับมายังมาดากัสการ์ที่นี่ในส่วนแห้งของเกาะคุณจะพบกับป่าหนามและป่าไม้ที่น่าสนใจมากแห่งหนึ่งสิ่งที่คุณจะไม่เห็นในที่อื่น เพื่อจะติดเมล็ดความชื้นจากอากาศและดูดซับด้วยลำต้นทั้งหมดใบเล็กๆปรับให้สูญเสียความชื้นน้อยยอที่สุดและได้รับการปกป้องด้วยหนามอย่างน่าเชื่อถือโลกไม่เป็นมิตรอย่างยิ่งแต่ไม้หนามเหล่านี้ไม่ใช่ต้นไม้หนามต้นเดียวในโลกยังมีอีก หลายสายพันธุ์ที่แทนที่จะเสียสละใบไม้หรือกิ่งก้านกลับใช้เข็มเพื่อป้องกัน เช่นต้นซีบาแมกนิฟิเซนที่พร้อมจะต้านทานการโจมตีใดๆย่อมดีกว่าไม่เลอะเทอะแน่นอนต้นไม้บางต้นมีหนามยาวถึง ยี่สิบ เซนติเมตร เช่นถ่านหินหนามใหญ่และแหลมมากจนจองรถไถได้หลายครั้งคือเมื่อคนไปสะดุดกระดูกก็หักมีทฤษฎีว่าต้นไม้ได้รับหนามดังกล่าวในสมัยแมมมอธและสัตว์ใหญ่อื่นๆไว้ใช้ป้องกันแต่สูญพันธุ์ไปแล้วจึงไม่ต้องการเคมอขนาดใหญ่เช่นนี้แต่วิวัฒนาการช้าเกินไปที่เพื่อจะปรับตัวและกำจัดหนามของมันออกไปได้อย่างรวดเร็วและนี่เป็นหนึ่งในต่อ พ้นไม้ที่แปลกที่สุดที่สามารถพบได้ลองจินตนาการถึงเรนโบว์ยูคาลิปตัส และมันโดดเด่นเหนือยูคาลิปตัสชนิดอื่นๆ ทันทีด้วยการระบายสีซึ่งดูเหมือนว่าจะหลุดออกมาจากจินตนาการของเด็กๆต้นไม้ต้นนี้เป็นเพียงต้นเดียวชนิดของยูคาลิปตัสที่เติบโตในป่าทางซีกโลกเหนือเนื่องจากรูปร่างหน้าตาจึงนิยมนำมาใช้เป็นสีตกแต่งของเปลือกไม้ โดยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเปลือกจะหลุดออกทุกปีแต่มักจะต่างกันในแต่ละช่วงเวลาชั้นในจะมีสีเขียวสดใส แต่เมื่อมันโตเต็มที่มันจะมืดลงและเปลี่ยนสีดังนั้น คุณจึงได้โทนสีน้ำเงินม่วงส้ม และเบอร์กันดีเข้มเป็นชั้นๆ เนื่องจากคุณสมบัติของมันต้นไม้ต้นนี้ จึงถูกนำมาใช้อย่างแข็งขันในการทำกระดาษกระดาษขาวธรรมดาจากทำไมต้นไม้พวกนี้มีการตัดไม้ทำลายมากเกินไปหรือไม่โดยทั่วไป การตัดไม้ทำลายป่ามากเกินไปเป็นปัญหาใหญ่ เช่นป่าของผู้หญิงคนนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในป่าที่มีเอกลักษณ์ที่สุดในโลกที่มีสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ก็ถูกตัดลงถึงรากทันทีหลังการถ่ายทำนี้ไม่มีอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้มีการปลูกพืชบนเกาะแล้ว มีเพียง สามเปอร์เซ็นต์ของป่าเล หานี้เท่านั้นที่รอดชีวิต เนื่องจากการตัดไม้ทำลายป่าสภาพภูมิอากาศกำลังเปลี่ยนแปลงไปมาก ในมาดากัสการ์ ตอนนี้แห้งแล้งกว่า สิบห้า ปีที่แล้ว เรามีวิทยาศาสตร์ที่เชื่อถือได้เป็นหลักฐานว่ายิ่งป่าน้อย ลงฝนตกน้อย ลงมรสุมก็ลดน้อยลง และตอนนี้สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกในเวลาเพียง หนึ่งร้อย ปีเราได้ตัดป่าไปครึ่งหนึ่งบนโลก ซึ่งคุกคามภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่นักวิทยาศาสตร์ทำนายการล่มสลายของอารยธรรมในอีกไม่กี่ทศวรรษข้างหน้าเพียงเพราะข้อเท็จจริง ประการหนึ่ง ของการตัดไม้ทำลายป่าแต่ป่าไม้สามารถฟื้นตัวได้หากได้รับโอกาสข้อพิสูจน์ นี่ดีที่สุดคือเชอร์โนบิลหลังจากภัยพิบัติที่มนุษย์สร้างขึ้นเมืองนี้กลายเป็นเมืองที่มีการประกาศเขตมลพิษไม่สามารถอยู่อาศัยได้ไปอีกศตวรรษหน้าแต่ถึงแม้ที่นี่ต้นไม้ก็ยังไม่มีใครแต่ต้องอยู่ดีและธรรมชาติที่นี่ก็ฟื้นคืนชีพอย่างรวดเร็วหากไม่ถูกรบกวนต้นไม้ก็พร้อมที่จะเติบโตได้ทุกที่แม้แต่บนหลังคาอาคาร ในเวลาสิบปีซากปรักหักพังของเมืองพริเพียก็ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ และเมื่อป่าได้รับการฟื้นฟูสัตว์ต่างๆก็เริ่มกลับมาที่นี่ในตอนแรกเชื่อกันว่าสัตว์ต่างๆถูกประดิษฐ์ขึ้นที่นี่โดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ไม่นานกลับกลายเป็นว่าเมืองผีสิงถูกบุกรุกโดยกลุ่มสัตว์ที่รวมตัวกันหลังจากผ่านไปเพียง ยี่สิบ ปีประชากรของพวกเขาที่นี่ก็มีจำนวนพอๆกับพื้นที่ที่รกร้างที่สุดของยุโรปในเขตยกเว้นเพียงลำพังวัวโคมีชีวิตอยู่มากกว่าข้างนอกถึงเจ็ดเท่าการฟื้นคืนชีพของธรรมชาติที่น่าทึ่งในพื้นที่เชอร์โนบิลในเวลาเพียง สามสิบ ปีพูดถึงความยืดหยุ่นอันเหลือเชื่อของป่าไม้หากเราให้โอกาสป่าไม้ทั้งหมดป่าเหล่านั้นจะปกคลุมโลกด้วยป่าทึบ และมีสุขภาพดีอีกครั้งนี่คือกุญแจสำคัญในการอยู่รอดของโลกของเรานั่นคือทั้งหมดสำหรับตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์สมัครรับข้อมูลช่องและดูวิดีโอสองรายการก่อนหน้านี้และสนับสนุนเราในการเพิ่มประสิทธิภาพโดยที่เราโพสต์วิดีโอที่ถูกลบจำนวนมากออกจากช่องเนื่องจากกฎของทูที่เข้มงวดพร้อมให้สมัครสมาชิกขั้นพื้นฐาน